โดดขึ้นฟ้าครับโอ้โหมันไม่ตายเฮ้ยเห็นปะ มันเหลือนิดเดียว ฟันล่วงอีกหนึ่งเอาดิพันเจ็ดว่ะเฮ้ย เกินไปอะเป่าโดดครับ สับเข้าไป โดดขึ้นฟ้าล่วงอีกหนึ่งโอ้ โคตรนัว โคตรนัว ไอ้ เฮ้ยได้อีกหนึ่ง ดูดมา วัน เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ Leasix Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่หกสิบบาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวลรับฟาร์มไอเทมต่างๆภายในเกมแล้วยังมี ไอ ดี ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมายทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Sharky นะวันนี้เนี่ยผมก็เอารหัสแฟนมา ทำผลตื่นบ้างหลังจากที่เราเนี่ยเอาไปเอ่อถลุงมากจนเกินไป <laughs> คลิปที่แล้วถุงถลุงไป หนึ่งพัน เพชรไอชิบหายไม่ได้ห้าอะไรเลย โอเควันนี้เราจะมาทำแบบดีๆบ้างนั่นก็คือทำผลตื่นนะครับนะนั่นก็คือผลมืดนะครับนี่ผลมืดรหัสแฟนยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวว่าจะมาสุ่มหาอันนี้ก่อน สุ่มในอันนี้แหละตลาดมืดเอ้ยไม่ใช่สุ่มกับไอ้ตัวเนี่ย โอ้ย ผลเสื่อมมาเลยว่ะเฮียผลตึง มันอยู่ระดับแรเลยนะเว้ยผลมืดเราจะได้ปะวะ ผลต่อไปได้แน่นอน อ่า ก็กูลืมดูในกระเป๋าด้วยว่าในกระเป๋ามีหรือเปล่าวะเอ้ยแลโอ้โห อีปิกมาทำไม โอ้ ได้ผลหิมะมาครับ ในกระเป๋ามีปะวะ ในกระเป๋า ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ มีเฉยเลยว่ะ เฮ้ย แล้วกูมาสุ่มอะไรวะเนี่ย ไปสิครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้ากดไลค์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมได้โคตรดีเลยนี่ครับนะ จะได้ทำคลิปลงบ่อยๆ อ่ะฮะ ถ้าหากใครอยากได้ Robux แบบฟรีๆ สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่แอปนี้เลย Gaming Go กิจกรรมแจก Robux สามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมจนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ เก้า ธันวาคม ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ รางวัล แปดร้อยหนึ่ง Robux นะครับ มูลค่า สองร้อยหกสิบ บาท จำนวน สามสิบ รางวัล กติกาคือ ดาวน์โหลดแอป Gaming Go และไปคอมเมนต์ให้ ห้า ดาวที่ Google Play Store พร้อม Hashtag Robux นะครับ ทีมงานจะสุ่มผู้โชคดีจากคนที่ทำตามกติกา ในแอป Gaming Go ยังมีภารกิจประจำวันผู้เล่นสามารถเข้ามารับเพชร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรของเกม Free Fire หรือ หกสิบ คูปองของเกม อาร์ โอ วี แน่นอนผ่านการทำภารกิจประจำวัน เร็วที่สุด สาม วันก็ได้รับของรางวัลแล้ว ถ้าหากใครกำลังหาเพื่อนเล่นเกมแนะนำมาใช้ฟังก์ชันนี้เลย จับคู่แบบเร็วทางแอปได้รวบรวมผู้เล่นหลักแสนคน หาตี้เล่นเกมเพียงแค่จับคู่ ห้า วิเท่านั้น ถ้าหากใครกำลังหาเพื่อนเล่นหาตี้เล่นเกมด้วยกันเนี่ยแนะนำมาใช้ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ แล้วยังมีฟังก์ชันเร่งความเร็วเกม เพียงแค่เรากดเลือกเกมที่เราต้องการจะเร่งความเร็วก็สามารถช่วยล้างขยะโทรศัพท์ออกจากมือถือช่วยปิดแอปต่างๆที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกม ช่วยลดความร้อนของ ซี พี ยู แค่นี้ก็จะทำให้เล่นเกมลื่นขึ้นแล้ว ถ้าหากใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอย่าลืมมาให้ ห้า ดาวแล้วพิมพ์ Hashtag Robux ด้วยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Robux แบบฟรีๆ ไปดาวน์โหลดกันเลย มาละจ้า โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำตื่นกันเลยนะ ดาบที่เราจะเอาไปนั่นเป็นดาบฟินิกซ์แล้วก็หมวกอันนี้ เออต้องใส่หมวกหนวดดำเว้ย หมวกหนวดดำนี่แหละ ลด damage ผลปีศาจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้แบบโดน damage จากบอสในดันเฮ้ยบอสในที่ทำมาเวกเนี่ยเบา ลุยเลย ถอยออกมาห่างๆกัน โอเค ยิงเข้าไป มันไม่เท่าไหร่หรอก บอสหนวดดำเป็นบอสที่กากจัดเลย ยืนตีตรงๆเลย ยืนตีตรงๆเลย เอาดิ ยิงเข้าไป โอ้ มีคนถามมาเยอะมากเลยว่า ทำไงลง ลงผลตื่นถึงผ่าน ต้องมีดาบฟีนิกซ์ครับ ดาบฟีนิกซ์เท่านั้น ลงผ่าน ลงผ่านทุกผลเอาเวกอะ โอ้ เปิดหาที่สังเกตหลบ นี่ เรียบร้อย easy ว่ะ เฮ้ยโหเอ้ย โอเคครับ มาละ ตอนนี้มี หนึ่งพันสี่ร้อย gem นะ ผลมืดมันทำตื่น เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ซื้อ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 รวยจัดเลยเชียเอ้ย โอ้โห gem เหลือหกร้อยเก้าสิบ ว้า เอาว่ะ ทำอะไรต่อดี เฮ้ย ลองเอาผลนี้ไปล่าค่าหัวดูดิ ยังไม่เคยใช้ผลนี้ล่าค่าหัวเลยอะไม่เคยทำคลิปเลยอะ ดูดครับ อือหือ โคตรเบาเลยชิบหาย เอ่อ ไปหาลอง พี วี พี ดูดีกว่า มันจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ กูดูด กูดูดเปิดก่อน แล้วฟันครับ ฟันเข้าไป ลูกบอล อ่า มาเปิดกูก่อนนะ จะไปไหน ดูดมาโอ้โหไม่โดน ไม่โดน เอาดิ เอาดิ ดูดมันมา ดูดมันมา ฟัน เฮ้ย เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ไหวกับผลมืดหรือเปล่าพ่อหนุ่ม อ๋อหอกอยู่ไหน โดนเถอะ โอ้โห ไม่โดนเลย จะไปไหนแล้ว โอ้โห ไม่โดน มันโดนยากจังวะ นั่นกูว่าอะไรมันต้อง reset ตัว กูต้องพิมพ์กูต้องพิมพ์ กูต้องพิมพ์แล้ว นี่ นี่นี่ <laughs> อุ้ยผมเข้ามาปุ๊บบิ๊กมัมเกิดปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ย เอาอ่ะ คนจะมาลุมตีบิ๊กมัมกันครับเราก็จะไป ล่าค่าหัว มาลาจ้าพี่น้องครับ ในดงแบบนี้แหละนัวๆเลยพี่น้อง ปุ้งโดน โดนโอ้ยโอ้ยกูโดนเฮ้ย เอาดิ ตายหนึ่งครับเออกูได้ค่าหนึ่งคนแล้วเว้ย เอาว่ะจะไปไหนดูดโอ้ยดูดไม่ทัน ดูดมันไม่ทัน สับเข้าไปครับ อืม อะไรใครเป็นใครวะเนี่ยนัวจัง ตูม โดดขึ้นฟ้าครับโอ้โหมันไม่ตายเฮ้ยเห็นปะ มันเหลือนิดเดียว ฟันล่วงอีกหนึ่งเอาดิพันเจ็ดว่ะเฮ้ย เกินไปอะเป่าดูดครับ สับเข้าไป โดดขึ้นฟ้าล่วงอีกหนึ่งโอ้ โคตรนัว โคตรนัว ไอ้ เฮ้ยได้อีกหนึ่ง ดูดมา วัน โดดเข้าไปสับเอาดิ มันลอยขึ้นฟ้าก็โอ้โหไม่ถึงว่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไอ้นี่มันจะเอากับเราว่ะ เอาดิ เอาดิ อ้ากูไปละจ้า กูไปละจ้า ตามมาตามมา ตามมา โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ระหว่างนี้ก็ขอหนีก่อนละกัน